เอา อู้ ต้นไม้หยุมเลย แม่ๆ เบิ่งครับ เบิ่งครับแม่ๆ เอา หาเรื่องต้นไม้แล้ว เอา งัดเข้าไป งัด เอา บ่เหลือดอกต้นไม้แถวนี้ เอา เอา โอ้ เอา
เอ้ย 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 นิ่ง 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 เอ้ย เอ้ย หยุด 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 เอ้ย
มากอด พ่อเปามากอดแล้ว จะคันนี้อย่างเนาะมิ่งเนาะ
เอ้ย
เอา เอา
สวัสดีครับผม มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยนะครับผม บ่ยอมเข้าบ้าน เบิ่ง เบิ่ง ไปได้อีก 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 งัดทั้งงัด เออ เอา เอา เสียบ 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 ดุง เบิ่ง แตกกระแทะ แตกกระแทะ เอา แตก เออ ถอย ถอย อู้ เสียบคักเสียบแน่เถอะ โอ้โห สุดยอดมาก เนี่ยเอ้ย เสียบอย่างเดียวเลยครับผม เบิ่ง เบิ่ง เอา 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 เสียบเข้าไปที่มิดไม้จิ้มฟันเลย คุณนะ เอา เบิ่งมา เบิ่งมา เออ เฮ้ย มิ่ง แตก มันจะแตก เออ เอา โอ้โห เอา ไม่รู้ว่าเป็นไรครับ เออ เอา โอ้โห เจ้าเป็นหยังนี่ เอา เอา คุณนะ บ่พอใจอีก เบิ่งมา เออ เอา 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 ไปพุ่น ไป ไปพุ่น เออ พุ่นนะ มีเสียงด้วย เอา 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 เอ้ย เอ้ย ดูอาการครับ เฮ้ย เอา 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 ไปได้อีก ไปได้อีก เอา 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 เออ เสียบ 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 โอ้โห พุ่นน่ะ เอา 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 อู้ ต้นไม้หยุมเลย แม่ๆ เบิ่งครับ เบิ่งครับแม่ๆ นั่น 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 มันนี่เก็บเจ้าของ อี ไปแล้ว ไปทางพุ่นแล้ว ถอย ไปทางพุ่น อี เอา เอา ได้ไม้มาแล้ว เฮีย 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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งไม้เพิ่นน่ะ ไปไป พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เออ ได้ไม้แล้วบัดนี้ ไผสิกล้าเข้าใกล้เนาะ แม่ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 ดูรอยเสียบ แตกเบิด เราไม่ได้แล้ว เรากลัวงาน้อยกระเด็นนะครับผม โอ้เอ้ย ไป ไป ไปแล้ว โอ้ย ไปทางพุ้น ไป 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 ดู เอา หาเรื่องป่วน ไป ถอยไป เอา ไปแล้ว ไปได้อีก พุ้น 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 หาเรื่องต้นไม้ทางนี้แล้ว เอา เอา ไป พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เสียบ โอ้โห คึกแฮง เบิ่ง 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 เสียบอย่างเดียว เสียบ เสียบ พุ้นน่ะ เอา เสียบ โอ้โห เสียบ โอ้โห พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้อ พุ้นน่ะ ป๊าด คึกแฮงครับ พุ้นน่ะ เอา เอา งัดเข้าไป โอ้โห ดู ต้นไม้งาหักไปแล้วบัดนี้ คึกมากคุณแม่เอ้ย จับเข้าบ้านสิเข้าวะนี่ พุ้นน่ะ เอา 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 ดูอาการ ไป ไปแล้ว ไปแล้ว เอา เอา พุ้นน่ะ พันงวงพันงาครับ หมุน หมุน เอา หมุน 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 เอา หาเรื่องต้นไม้แล้ว เอา งัดเข้าไป งัด เอา บ่เหลือดอกต้นไม้แถวนี้ เอา เอา โอ้ เอา เหลือบ่เนาะ เอา เอา ดูครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมุนคุณลุงคุณเลยเลย เอาอีกแล้ว งัด เอา เอา หาเรื่องกับต้นไม้ครับ เอา เอา หักเบิดแท้แถวนี้ หัก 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 เอา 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 หัก หักแท้ก็ชิว ลูกเจี๊ยบไป ไปแล้ว ไปแล้ว เอา เอา ดูครับ พุ้นน่ะ เสียบ เสียบ เอา พุ้นน่ะ เสียงเพิ่นน่ะ โอ้โห คึกแฮง ป๊าด พุ้นน่ะ โอ้โห ดู ได้เคลียร์เถาวัลย์แล้ว คึกแฮง คึกคัก ไปได้อีก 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 เอา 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 เบิ่งกัน เอา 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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห พุ้นน่ะ เอา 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 ไปนะพุ้น โอ้โห คึกมากครับ คึกมาก ไปแล้ว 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 โอ้ ตดใส่ข่อยอีก โอ้ ตะเลิด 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 ถอย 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 อุ้ย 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 พุ้นน่ะ ถอย กินนมต่อครับ กินนมต่อ เอ้า ปิดบ้านครับ ปิดบ้านก่อน โอ้ เนี่ย เข้าบ้านไปกินนมต่อ เอ้ย ดูหางดี เฮ้ย ชิวๆ ชิวๆ คุณนะ กินนมต่อครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ เขาเต้าอยู่ โอ้ยเนาะ นะ โอ้โห จานสวยหน่อยเร็ว วิเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ